คณะตำรวจพาณิชย์ปศุสัตว์ ด่านกักกันสัตว์และอำเภอ จังหวัดนนทบุรี ลงพื้นที่สถานที่พักซากสัตว์ ตามมาตรการป้องกันการกักตุนเนื้อสุกร ในภาวะการขาดแคลนเนื้อสุกร ในวันนี้ที่จังหวัดนนทบุรี พลตำรวจตรีไพศาล วงศ์วัชรมงคล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี พร้อมคณะพาณิชย์ ปศุสัตว์ ด่านกักกันสัตว์ และอำเภอ ลงพื้นที่สถานที่พักซากสัตว์ ในพื้นที่รับผิดชอบ ตามมาตรการป้องกันและการกักตุนเนื้อสุกร ในภาวะขาดแคลนเนื้อสุกร ซึ่งได้เข้าตรวจสอบบริษัทหมูนุ่ม ตำบลบ้านใหม่ อำเภอปากเกร็ด บริษัทสยามแมคโคร จำกัด มหาชน ตำบลคลองเกลือ อำเภอปากเกร็ด บริษัทสหนนท์อินเตอร์ฟู้ด ตำบลคลองข่อย อำเภอปากเกร็ด และบริษัท SR Enterprise ตำบลหนองไทรน้อย อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี ซึ่งคณะทำงานได้ทำการตรวจสอบและตรวจนับการเก็บสต็อกสินค้าปศุสัตว์ โดยเฉพาะซากสุกรหรือเนื้อหมู ตามการสั่งการของนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และจากการลงพื้นที่พบว่า ผู้ประกอบการได้ให้ความร่วมมือตามมาตรการป้องกันการกักตุนเนื้อสุกร ในภาวะขาดแคลนเนื้อสุกร ส่วนผลการตรวจนับรับรองสถานที่พักซากสัตว์ สถานที่พักซากและจัดเก็บซากสัตว์เป็นอย่างดี ไม่พบการจัดเก็บสินค้าที่มีมากผิดปกติ ซึ่งบริษัทดังกล่าวได้ปฏิบัติได้เกณฑ์มาตรฐานตามที่กรมปศุสัตว์กำหนด และไม่พบการกระทำความผิดกฎหมายแต่อย่างใด ทั้งนี้จังหวัดนนทบุรีจะเร่งดำเนินการตรวจสอบสถานที่พักซากสัตว์ และจัดเก็บซากสัตว์ที่เหลือในพื้นที่ของจังหวัดนนทบุรี ตามข้อสั่งการให้ครบทุกแห่งต่อไปครับ News24 สามารถเมฆเจดี รายงาน